สวัสดีครับ ครับคลิปนี้น้องนะโมครับ อยู่ที่เดอะเมาท์เท่นฟู้ดครับ นี่ครับ นี่เป็น บริเวณด้านหน้าของเดอะเมาท์เทนนะครับ เพิ่งเปิดใหม่นะครับ อยู่ที่ถนน 9 กิโลนะครับ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านน้องนะโมครับเนี่ย เรามาช่วง กลางวันนะครับ คนจะได้ไม่เยอะ ข้างในก็จะเป็นร้านอาหาร กาแฟเป็นทุกอย่างครับคล้ายๆตลาดนะครับ ตลาดย่อมๆเนาะครับ มีของกิน ตามสั่งมีกาแฟมีเบียร์สดมีดนตรีเนาะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในกันครับ นี่ทางเข้าครับ ช่วงเย็นๆคนจะเยอะครับ แต่ตอนนี้ ช่วงกลางวันครับ คนยังไม่พลุกพล่านนะครับ นี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศด้านในครับ คนจะพลุกพล่านช่วงเย็นๆนะครับ โอ้ ตรงนี้โอ้มีปลาด้วยนะโม นี่ไงครับปลา ก็เลี้ยงปลาพร้อมต้นนี้
แล้วปลาอะไรเนี่ย
ครับปลาอะไรไม่รู้นะ บรรยากาศดีมากเลยครับเนี่ย ติดภูเขาเลยครับ มีซุ้มให้เรานั่งด้วยครับ สั่งอาหารแล้วก็มีซุ้มให้นั่ง นั่งทานชิวๆเลยครับ นี่เป็นบริเวณ โดยรอบนะครับเนี่ย เพื่อนสองแม่ลูก bye bye จะไปไหนกันครับ
ไปนะครับ
จะไปห้าง
จะไปไหนครับ
จะไปห้างเขา
ห้างไหนครับ
นม
โอ้บัญชีรถยีราฟ นี่ครับอร่อยแซ่บเวอร์นี่เป็นรูปเจ้าของสถานที่นะครับหรือพี่เต่าครับชื่อเล่นจะพี่เต่าเนาะชื่อเพิ่นครับ ไปเราขึ้นบนรถเมล์ดูซิมันขึ้นได้ด้วย ครับ ไปขึ้นไป รถเมล์คันนี้เป็น ร้านกาแฟนะครับร้านน้ำชากาแฟ พอมาเย็นๆเราขึ้นมานั่งชิวๆข้างบนได้ครับ
เราเหมือนอยู่บนภูเขา
นี่เป็นมุมบนของ Mountain Food นะครับ เราต้องมาเย็นๆครับจะได้บรรยากาศมากเลย โอ้ตรงนี้มีอะไรมีไก่ด้วยนี่ไก่
เนอะไก่อะไรนะครับ
ไก่กระรอก
ไก่อะไรนะ
ไก่กระรอก
ไก่กระรอก
มันเป็นยังไงไก่กระรอก
มันเหมือนกระรอกเหรอ
มันร้องยังไง
มันโดนขังไว้อยู่นะ
มันโดนขังไว้อยู่ครับ อันนั้นอะไรครับน่ะเนี่ย
ไก่
มันร้องยังไงครับ
ไก่ร้องยังไงครับ หันมา
เจี๊ยกเจี๊ยก
โอ้
เว้ยไก่อะไรร้องเจ๊ยกเจ๊ยก
พูดใหม่ไก่ร้องยังไง
กูกูกู
เออ
เอ อ ร้องเจ๊ยกเจ๊ยกมันก็ลิงตัว
What?
ทางนี้เนี่ย ทางนี้คืออะไรเนี่ยนะโมนู่นน่ะ โอนซาร่า ไปนั่งโอนซาร่าพูดอ่ะ ไป
แล้วหมูก็
อ้าว
ตรงนี้หมดเลย
เลยเอาขึ้นมาขึ้นมาแม่จะกวายจับอันนี้ด้วยเวลากวายจับ
มาทางนี้มาทางนี้มา โอ้ยทางนี้เนี่ยกระซุมสักป่า
ครับคลิปนี้น้องนะโมขอตัวกลับบ้านกันก่อนนะครับ อย่าลืมหากชอบคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะโม Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ